อย่าลืมกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อติดตามน้องควีน แล้วก็กดปุ่มนี้เวลาที่น้องควีนลงวิดีโอใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับน้องควีน
แล้วก็หมามีแอนค่ะ
ใน
You Queen Tube ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะมาทำตามคำเรียกร้องนะคะ ที่มีน้องๆหลายคนมากเลยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาให้น้องควีนกับหมามีนะคะทำ challenge ที่มีชื่อว่า
ข้าวผัด challenge
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะทำข้าวผัด challenge ให้น้องๆได้ดูกันแล้ว
หรือไม่ใช่ข้าวผัดธรรมดา แต่มีอีกอย่างที่ไม่ใช่เป็นของข้าวผัด หรือของข้าวผัดค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นข้าวผัดพิศดารนั่นเองนะคะ อีกแล้ว
เหมือนกับส้มตำ
ใช่ โอเค กติกาของเรานะคะ ก็เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะคะ ใช้ช็อกกิ้งพวกนี้ค่ะ โดยที่มีเบอร์อยู่ด้านใต้ ข้างใต้ น้องควีนกับมามีไม่เห็นใช่ไหมคะ เราไม่รู้เพราะเราไม่ได้เป็นคนเตรียมเอง เราจับพวกนี้มาได้เบอร์อะไร เราก็จะได้ของสิ่งนั้น เอามาวางในจานของพวกเรานะคะ เป็นส่วนประกอบของ เป็นเครื่องปรุงของข้าวผัดของพวกเราใช่ไหมคะน้องควีนวัตถุ
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องควีนเริ่มตื่นเต้นแล้ว ไปกันเลยไหม
โอเค เริ่มยังไง
Rock Paper Scissors
โอเค there you go
กติกาของ Rock Paper Scissors คนแพ้ไปก่อน
กติกาไม่ใช่กติกา
กติกาคนแพ้ไปก่อน
โอเค ready rock paper scissors
Rock Paper Scissors เย้ อันนี้ชอบตัวนี้ Number one
โอ้
เลขหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ
เลขหนึ่ง
หนักมาก
อะไรอ่ะ เฮ้ย
ไส้กรอก
มันไม่ใช่ไส้กรอก
ใช่เหรอ
อะไรวะพี่ขอดูหน่อย Baked beans in tomato sauce เป็นถั่ว <coughs> ถั่วอบในซอสมะเขือเทศนะคะ
ขอไปเอาซอสมาค่ะ
นี่นะคะ เราก็จะใส่ ส่วนประกอบของข้าวผัดของแต่ละคนนะคะ ในจานของแต่ละคนค่ะ ใส่แยกๆกันไปนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในจานเดียวกัน อ่ะ อู้ดูน่ากินอ่ะ เหมือนเต้าเจี้ยวเลย
จะจัดให้มีระเบียบที่สุดเลย
โอเค ใส่อีกไหม ทำไมใส่น้ำ ทำไมไม่ใส่ถั่ว
ถั่วมันอร่อยเพราะมันเป็นมะเขือเทศกับถั่ว
โอเค ตามหมามีบ้างนะคะ หมามีหยิบตัวไหนดี ตัวนี้ดีกว่า ตัวโปรดของหมามี เบอร์
9
6 ค่ะเบอร์
อ๋อ
6 มาดูกันนะคะ
อะไรอ่ะ
มะเขือเทศ 4 ชิ้น นี่ของมามีได้แล้ว มะเขือเทศ น้องควีนต่อไปเล
I go first.
ย You already go first. So
เอา เลขนี้
now your turn.
number 2ค่ะ เฮ้ย เอาเอ้ย เอ้ย ช็อกโกแลตเล็กๆอะไร
ขนมแคมปัสนะคะ ที่จะมีโปเกมอนการ์ดอยู่ติดมาด้วย
น้องวินซื้อ2ห่อ อาทิตย์ที่แล้ว
อ้าวหมาไม่รอแล้วหมาไม่ไปแล้วเอาตัวนี้ดีกว่า เบอร์3ค่ะ
1 2 3เลยเหรอ
ก็เมื่อกี้น้องควีน1 2แล้วตอนนี้มันไม่ได้3ของน้องควีนไปละ หอมหัวใหญ่
ไม่ชอบปะ
หมามีเน้นแนวสุขภาพแนวผักนะคะ มีมะเขือเทศแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ ของมามีเสร็จแล้ว
เอาตัวนี้เป็นถังขยะแทน
ตาน้องควีนบ้าง
เบอร์8 sweet corn เลย
ของโปรดน้องควีนเลยค่ะ ข้าวโพดหวาน ต้องเป็นข้าวผัดที่น่าอร่อยแน่ๆเลย
มามีเปิดให้กว้างกว่านี้ได้ไหมคะ
เบอร์9ค่ะ
อยากกินไม่ไหว อยากกินไม่ไหวอ่ะ อยากกินไม่ไหวแล้ว
เย้ ได้ไข่ อ่ะ น้องควีน มามีไข่
เบอร์10ทายไปเดียวถูกเลยอ่ะ
เป็นอะไรนะ
ยำสตรอเบอรี่ค่ะ
มีแต่ของหวานทั้งนั้นเลยอ่ะ ของน้องควีน อ่ะ ตามหมามีบ้างหมามีเนี่ยเจ้าส้วมนี่แหละ
เจ้าส้วม
เบอร์4ค่ะ
เจ้าส้วมกินไม่ลงเลยแบบนี้
เบอร์ 4อ่ะ ของหมามีเบอร์ 4นะคะ
กินไม่ได้ เลย
เพิ่งพูดน้ำพริกเผามาเลย น้ำพริกเผา ของหมามีต้องเป็นข้าวผัดที่อร่อยแน่ๆเลย เพราะว่ามีมะเขือเทศ มีไข่ มามีใส่ไปทั้งอันนี้แล้วกันนะ นี่ของมามี ตัวนี้ได้ค่ะ
ตาควิน เบอร์ 5ค่ะ
ของมามีไม่ต้องสงสัยเบอร์7 ค่ะ
เบอร์ 5เบอร์7
ของน้องควีน5ของมามี7
โอ้โหอะไรเนี่ย
กระเทียม ทุกคนต้องใส่กระเทียมป่ะ อุ้ยได้ ของน้องควีนเนื้อไก่นะคะ เป็นข้าวผัดไก่ข้าวโพดแยมสตรอเบอรี่ ซอสถั่วโปเกมอนแคมปัส นี่ของมามีนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปทำข้าวผัดกันเลย ของมามีเสร็จแล้ว
ไม่จัง <laughs>
นี่นะคะ ข้าวผัดของเราสองคนก็เสร็จแล้วเย้
เว้ ว
อันนี้ของมามีนะคะ มีมะเขือเทศ มีไข่ มีหอมหัวใหญ่ มีอะไรอีกอะมีกระเทียมแล้วก็มี น้ำพริกเผา ส่วนของน้องควีนเขานะคะ
ลูกพูดเอง ข้าวโพดแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ ไอสีดำๆของโปเกมอน
ขนมแคมปัส
ขนมแคมปังแล้วก็ไก่
ขาดอะไรอีกไหม
ไม่
ครบแล้วเหรอ มีนั่นด้วย มีถั่วในซอสมะเขือเทศด้วย
ใช่ ใช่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 
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่าข้าวผัดของใครจะอร่อยกว่ากัน ของหมอมี่นี่ดูเป็นข้าวผัดธรรมดานะ แต่ของน้องควีนนี่ดู งั้นกันมาดูกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม ทำไมอ่ะ
แยมสตรอเบอรี่ไม่อร่อย เนื้อไก่อะ
ของหมอมี่อร่อย ได้แล้วค่ะหมอมี่จะไม่พูดดีกว่านะคะ ว่า challenge นี้ใครเป็นคนชนะให้น้องๆ แล้วก็เพื่อนๆเป็นคนคอมเมนต์มาดีกว่านะคะว่า
เย้
จะให้ใครชนะสำหรับข้าวผัดนี้เพราะน้องควีนเขาก็กินของเขาได้เหมือนกันในของหมอมี่มันก็กินได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ตัดสินมาให้ด้วยนะคะ ว่าข้าวผัดของหมอมี่หรือว่าของน้องควีนของใครอร่อยกว่ากัน สำหรับคลิปนี้เราสองคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมคะน้องควีน
ใช่ค่ะ
และ เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวทำ challenge สนุกสนุกหรือว่าทำอย่างอื่นที่สนุกสนุกมาให้ได้ดูกันอีกในคลิปหน้า เจอกัน ทุกวันเวลา
5:30ติดตามกัน
ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย